สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะสำหรับการประชุม4หน่วยงานด้านเศรษฐกิจเพื่อพิจารณากรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2559 เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะก็ถือเป็นครั้งแรกที่สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาพูดคุยหารือกันโดยหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารูปแบบการจัดทำงบประมาณจะเป็นแบบขาดดุลต่อเนื่องและจะสูงกว่าปี 2558 ที่ขาดดุล 250,000 ล้านบาทเนื่องจากจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแต่จะขาดดุลเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่าใดยังไม่ได้สรุปเป็นตัวเลขออกมา เนื่องจากยังมีอีกหลายประเด็นค่ะที่ยังไม่ชัดเจนจึงได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาปรับเพิ่มเป้าหมายรายได้ปี 2559 ใหม่ เนื่องจากเห็นว่าการจัดเก็บรายได้น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 12 ถึง 13 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาจากการปรับขึ้นอัตราภาษีต่างๆส่วนด้านรายจ่ายได้ขอให้ตั้งงบชำระหนี้โครงการจำนำข้าวเพิ่มขึ้นเพื่อจะได้ชำระหนี้ให้เร็วขึ้นทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่นักลงทุนและความน่าเชื่อถือของประเทศโดยจะมีการหารือกันอีกครั้งในการประชุมครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้า ส่วนเรื่องของการสนับสนุนด้านการค้านะคะเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาธนาคารกลางแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนได้ประกาศแต่งตั้งให้ธนาคาร ICBC ไทยทำหน้าที่ชำระดุลเงินหยวนในไทยเพื่อเพิ่มช่องทางในการชำระดุลเงินหยวนให้แก่สถาบันการเงินในไทยนอกเหนือจากการหักชำระผ่านธนาคารตัวแทนต่างประเทศค่ะ ส่วนการหาแนวทางแก้ปัญหาราคายางพาราทั้งระบบนะคะวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สั่งทุกจังหวัดค่ะจัดทำแผนการผลิตและจำหน่ายยางพาราทั้งระบบปี 2558/2559 นายอำนวยปฏิเสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เรื่องของการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาราคายางพาราทั้งระบบ โดยมีการถ่ายทอดไปยังศาลากลางจังหวัด 69 จังหวัดทั่วประเทศโดยเป็นการทำความเข้าใจและซักซ้อมการทำงานระหว่างจังหวัดและส่วนกลางเพื่อให้การทำงานเกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพซึ่งหากปัญหาใดจังหวัดสามารถแก้ไขได้ก็ให้ดำเนินการได้ทันทีแต่หากไม่สามารถแก้ไขได้ให้รวบรวมส่งมายังระดับกระทรวงโดยได้เน้นย้ำให้ระดับจังหวัดทำความเข้าใจกับเกษตรกรถึงสถานการณ์ยางพาราปัจจุบันอย่างจริงจังเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารกระจายถึงเกษตรกรทั่วถึงและเกษตรกรจะได้เข้าใจถึงกลไกการขับเคลื่อนของภาครัฐในทิศทางเดียวกัน พร้อมกันนี้นะคะได้มอบหมายให้แต่ละจังหวัดจัดทำแผนการผลิตและการจำหน่ายยางพาราทั้งระบบปี 2558/2559 เพื่อรวบรวมปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนำมาศึกษาหามาตรการแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ด้านกระทรวงการคลังนะคะพร้อมสนับสนุนบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยค้ำประกันสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อเปิดโอกาสให้กับประชาชนมีบ้านเป็นของตนเองค่ะและผู้สูงอายุจะได้มีรายได้ใช้จ่ายในยามเกษียณอย่างมั่นคงด้วย นายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวในงานสัมมนามองเศรษฐกิจญี่ปุ่นผ่านตลาดรองระบุว่าได้มอบหมายให้บรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือว่าบตท.พัฒนาการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสินเชื่อที่อยู่อาศัยได้มากขึ้น และให้ผู้เกษียณอายุมีเงินใช้จ่ายอย่างมั่นคงโดยใช้ที่อยู่อาศัยมาขอสินเชื่อแต่ทั้งนี้จะต้องมีการหารือรายละเอียดกันอีกครั้งด้านนางพรนิภาหาชัยภูมิกรรมการและผู้จัดการบตท.กล่าวว่าได้เสนอแก้ไขกฎหมายบตท.ให้กระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเพื่อให้บตท.สามารถค้ำประกันสินเชื่อบ้านให้ประชาชนได้ซึ่งจะทำให้สามารถขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยกับสถาบันการเงินได้สะดวกขึ้นและยังได้เสนอการให้สินเชื่อแก่ผู้สูงอายุโดยนำที่อยู่อาศัยมาจำนอง โดยจะประเมินราคาทรัพย์สินและพิจารณาให้สินเชื่อเป็นรายเดือนเพื่อให้ผู้สูงอายุมีรายได้ในการใช้จ่ายทุกเดือน ซึ่งจะช่วยให้คุณภาพชีวิตในวัยเกษียณดีขึ้นเป็นการรองรับสังคมผู้สูงอายุที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในอนาคตด้วยค่ะ สำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะวันนี้ตลาดหุ้นไทยดีดตัวขึ้นมาในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นภูมิภาคส่วนหุ้นสหรัฐค่ะยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องตามตลาดการเงินทั่วโลกซึ่งเป็นผลมาจากราคาน้ำมันที่ปรับลดลงอย่างรุนแรงนะคะสู่ระดับต่ำสุดในรอบหลายปีค่ะ โดยตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายวันที่ 6 มกราคม ในแดนลบนะคะดัชนีดาวโจนส์ลดลงไป 130 จุดปิดที่ 17,371.64 จุด NASDAQ ลดลงไป 59.83 จุดและ S&P 500 ลดลงไป 17.97 จุดค่ะฝั่งตลาดหุ้นเอเชียวันนี้หลายตลาดดีดตัวขึ้นมาเนื่องจากว่านักลงทุนเข้าช้อนซื้อเก็งกำไรหลังจากที่ดัชนีร่วงลงติดต่อกันหลายวันนะคะในส่วนของดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียว ปิดภาคเช้าเพิ่มขึ้น 91.42 จุดแต่ที่ 16,974.61 จุดฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น 168.54 จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวกขึ้นได้เล็กน้อยค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยก็ยังคงมีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะคะแต่ว่ายังมีแรงซื้อสลับเข้ามาปิดภาคเช้าดัชนีแตะที่ 1,486.95 จุดบวกขึ้นไป 9.37 จุดและมูลค่าการซื้อขายกว่า 1,400 ล้านบาทค่ะ ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบปรับลดลงกว่า10%ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาลดลงอีก2เหรียญ11เซนต์ราคาปิดต่ำกว่า50เหรียญสหรัฐส่วนเบรนท์ลดลงไป2เหรียญปิดที่51เหรียญ10เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศนะคะวันนี้บวกขึ้นมาได้50บาทต่อบาททองคำส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 18,850 บาทขายออก 18,950 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ 19,350 บาทค่ะ